สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำความสะอาดเครื่องพิมพ์ SONY เบื้องต้นครับ เครื่องพิมพ์เมื่อใช้งานไปสักระยะหนึ่งโดยประมาณ สาม เดือน เราควรทำความสะอาดเครื่องพิมพ์ เพื่อลดการอุดตันของหัวพิมพ์ เพราะถ้าหัวพิมพ์อุดตัน จะทำให้ภาพที่ออกมา เกิดอาการภาพขาดขาดหายหายหรือเป็นเส้น เราจะมาแนะนำการทำความสะอาดหัวพิมพ์แบบง่ายๆ กันนะครับ อุปกรณ์ทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ ประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับที่เป่าลมนะครับสองก้านสำลีหรือ cotton bud นะครับสามแอลกอฮอล์ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเสียบปลั๊กเข้ากับตัวเครื่องก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ กดปุ่ม power เพื่อให้เครื่องทำงานนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ กดปุ่ม eject นะครับ ออกมานะครับ เพื่อต้องการให้ door panel นะครับ เปิดออกมานะครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนของการทำความสะอาดนะครับ อันดับแรกนะครับ เป่าฝุ่นนะครับ ในช่องก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราใช้ก้านสำลีนะครับ จุ่มแอลกอฮอล์นะครับ เสร็จแล้ว เช็ดบริเวณหัว thermal head ด้านในนะครับไปในทิศทางเดียวกันนะครับจำนวน สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม จำนวน สอง รอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะดูวิธีการทำความสะอาดลูกยางนะครับ โดยอันดับแรกนะครับให้กดปุ่ม feed นะครับ คลีนในทิศทางเดียวกันนะครับ ลองไปทำตามกันนะครับ เพื่อลดการอุดตันของหัวพิมพ์ภาพนะครับ ใครมีคำถาม อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างกันได้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ